เราเข้ามาเนี่ยเราเน้นที่จะสร้างความแตกต่าง โดยการที่เราจะเอาลูกค้าเนี่ยเป็นตัวตั้ง เราเน้นในการที่จะสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับลูกค้าที่ชื่นชอบยานยนต์ ในการที่จะซื้อขายยานยนต์ที่เป็นรถกลุ่ม Luxury ให้เขามีความสนุก enjoy ที่จะใช้รถ ซื้อรถ ขายรถนะครับ Product ที่เราทำเนี่ยเรามี Product ที่เป็นพื้นฐานเนี่ยครบหมด แต่กระบวนการที่ทำให้เราต่างจากเจ้าอื่นเนี่ยคือเรานำ Product เหล่านี้ใส่เรื่องของ Service เข้าไปที่จะทำให้ตอบโจทย์ลูกค้าแต่ละรายตามความต้องการของแต่ละบุคคลแต่ละไลฟ์สไตล์อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำให้ตอบโจทย์ลูกค้าที่อยู่ใน segment นี้เนี่ยมากขึ้น